อ่าไม่มีนะคะมาดูพร้อมๆกัน กิจกรรมชวนคิดให้นักเรียนทำลงสมุด ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนบอกประโยชน์ที่รับจากสัตว์และอาหารที่สัตว์รับประทานดังนี้ บอกประโยชน์ที่ได้รับจากสัตว์และอาหารที่สัตว์รับประทานดังนี้เช่น ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง กระต่าย นักเรียนเลี้ยงกระต่ายนักเรียนได้ประโยชน์อย่างไร และอาหารที่นักเรียนให้กระต่ายคืออาหารประเภทไหน นะคะคุณครูให้แบบย่อๆแต่ให้หนูตอบแบบขยาย นะคะ บอกประโยชน์ที่รับจากกระต่าย ประโยชน์ที่รับจากไก่ ประโยชน์ที่รับจากโค และแต่ละบรรทัดเขียนด้วยว่าและอาหารที่สัตว์รับประทานคืออะไรเช่น นักเรียนเลี้ยงกระต่ายนักเรียนได้ประโยชน์อย่างไรบ้าง และอาหารของกระต่ายที่เลี้ยงนั้นหนูให้อะไรกระต่าย นะคะเข้าใจไหมคะ ประโยชน์ที่ได้จากไก่คืออะไร เลี้ยงไก่เพื่ออะไร และอาหารของไก่ที่ให้หนูให้อะไรกับไก่ถ้าหนูเลี้ยงไก่ โคก็เช่นเดียวกัน พานุพันธ์เสร็จแล้วเหรอคะ สัปดาห์หน้าเราจะสอบปฏิบัติกันนะคะ การเลี้ยงปลาสวยงามเป็นงานกลุ่มนะคะ ให้เราฝึกปฏิบัติ ปลาเลขาจะจับปลาฉลามมาเลี้ยงเหรอคะ ฮะ ฉลามปลอม ถ้าหนูจับมาได้คุณครูก็จะให้เลี้ยงได้ลูกในห้อง แต่ต้องอุ้มมานะคะ ภัทรพงษ์จะปลาไหลมาเหรอคะไม่ต้องนะคะ อ่าจดเสร็จได้ยังเอ่ยเว้นที่ไว้ตอบด้วยลูกและขีดเส้นใต้คำตอบด้วยนะคะเวลาตอบ ให้ขีดเส้นใต้คำตอบด้วยนะคะ ชื่อของสัตว์มีห้า มีห้าอย่างห้าชนิดลูก หนึ่งจุดหนึ่ง กระต่าย หนึ่งจุดสอง ไก่ หนึ่งจุดสาม โค หนึ่งจุดสี่ ช้าง หนึ่งจุดห้า แมว อ่า หนึ่งจุดสี่ ช้าง หนึ่งจุดห้า แมว บอกทั้งประโยชน์ที่ได้และอาหารที่ให้ด้วยนะคะ ทั้งห้าชนิด ช้างกับแมวกินอาหารเหมือนกันไหมลูก ไม่เหมือน ช้างกับโคล่ะคะ ช้างกับโคล่ะคะใกล้เคียงกันไหมคะ
ไอเกีย
ใกล้เคียงกัน แต่ส่วนมากที่เห็นช้างส่วนใหญ่จะกินอะไร
กล้วย
กินกล้วยกินอ้อย คะ
กินถั่ว
กินถั่ว ถ้าเอาปลาย่างให้ช้างช้างกินไหมคะ เอ๊ยยังไม่เคยทดลองใช่ไหมลูก
ต้องให้แมวแมวกินแล้วอย่าง
สุดารักษ์เสร็จแล้วเหรอคะ
ยัง
ครูจะเปลี่ยนสไลด์แล้วหนูเสร็จได้ยังลูก
ยังครับ
ถ้ายังไม่เสร็จก็เว้นที่ไว้ตอบนะคะ ต่อไปมาดู หนึ่งจุดสี่ นะคะช้าง หนึ่งจุดห้า แมว และข้อสอง มีสองข้อใหญ่ๆนะคะข้อที่สองให้นักเรียนเขียนสรุปหลักการคัดเลือกพันธุ์สัตว์ มีหลักการอะไรบ้าง ถ้านักเรียนจะเลี้ยงสัตว์นะคะ นักเรียนมีหลักการในการคัดเลือกอย่างไรบ้างเขียนสรุปลงมานะคะ หนึ่งจุดสี่ และ หนึ่งจุดห้า นะคะอยู่ในข้อที่หนึ่งใหญ่นะคะ ตอบเลยนะคะทำให้เสร็จในชั่วโมงนี้เลยลูก มีแค่สองข้อนะคะ เขียนให้เสร็จเลยค่ะ อ่าสุทนเขียนว่าช้างกินอ้อนเป็นไงลูกอ้อนน่ะ ฮะอ้อยใช้ตัวอะไรสะกดลูก ตัวอะไรคะ อ่ายอยักษ์แก้ไขลูก ลายมือให้สวยนะคะแล้วก็ดูตัวสะกดด้วย ค่ะต่อไปมาดูสัปดาห์หน้านะคะเป็นเรื่องอะไรแล้วก็เตรียมอะไรมาบ้าง สัปดาห์หน้านะคะวันพฤหัสที่ยี่สิบสองกันยายนเรื่อง การเลี้ยงปลาสวยงาม จดลงในสมุดต่อเลยลูก สิ่งต้องเตรียมนะคะในวันพฤหัสที่ยี่สิบสองกันยายน นะคะเรื่อง การเลี้ยงปลาสวยงาม เน้นปลาสวยงามนะคะ ปลาที่ไม่สวยงามปลาที่ไม่เหมาะ กับสถานที่ที่เราจะเลี้ยงนะคะในโถในขวดปากกว้าง อ่าเตรียมอะไรมาบ้าง ให้นักเรียนรวมกลุ่มกันนะคะแบ่งกลุ่มกันทำนะคะ ตัวอย่างปลาชนิดต่างๆ ข้อหนึ่งตัวอย่างปลาชนิดต่างๆสองวัสดุอุปกรณ์ในการเลี้ยงปลา ข้อที่สามวัสดุตกแต่งนะคะ ข้อหนึ่งตัวอย่างปลาชนิดต่างๆ สองวัสดุอุปกรณ์ในการเลี้ยงปลา ข้อสามวัสดุตกแต่งพื้นที่นะคะ ทั้งสามห้องนะคะนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะแบ่งกลุ่มกันแล้วก็ จัดเตรียมภาชนะนักเรียนเลี้ยงอย่างประหยัดลูกอย่าซื้ออะไรที่ฟุ่มเฟือยนะคะ ถ้ามีภาชนะที่บ้านอยู่แล้วมีขวดโหลปากกว้าง นะคะก็นำมาเลี้ยง ไม่จำเป็นอย่าไปซื้อของแพงๆเช่นตู้ปลาแพงๆมานะลูกสิ้นเปลืองนะคะ ค่ะนักเรียนคะนักเรียนอยากเลี้ยงสัตว์ชนิดใดนะคะนักเรียนต้องศึกษาสายพันธุ์ของสัตว์ชนิดนั้นๆศึกษาขั้นตอนนะคะวิธีการดูแลเลี้ยงอย่างไรให้สัตว์ของเรานั้นมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ ไม่เป็นโรคต่างๆนะคะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ